เริ่ม
สวัสดีครับพวกเราทัวร์
สวัสดีครับ หนึ่งศูนย์หนึ่งครับ
หนึ่งศูนย์หนึ่งครับ
สวัสดีครับ ผมเด็กชายกันตพลอมรดิลกกุลเลขที่เจ็ดห้องสองทับเก้าครับ
สวัสดีครับผมเด็กชายชนันทรชุติกิจศักดิ์มสองทับเก้าเลขที่สามครับ
สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายปรวีอินนิตมสองทับเก้าเลขที่สิบเอ็ดครับ
สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายศักดินันท์โชติภัทรพันธ์ เลขที่สิบ มสองทับเก้าครับ
สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายธีม ศรีคุ้ม มสองทับเก้าเลขที่เก้าครับ
ที่เที่ยวที่แรกนะครับก็คือที่ราบลุ่มแม่น้ำคองโกที่แถวแอฟริกาใต้นะครับ เป็นป่าดงดิบนะครับ ตรงนี้จะมีประเทศคองโกนะครับ แล้วก็จะมีสาธารณรัฐคองโก แองโกลา แล้วก็แซมเบียครับ โรงแรมที่เป็นที่พักนะครับก็จะเป็น Olympic Palace Hotel นะครับ ราคา สี่พันหนึ่งร้อยแปดสิบห้า บาท มี มีเรตติ้ง สี่ เต็ม สี่เต็ม ห้า ดาวครับ ที่เที่ยวแถวนั้นก็จะมี อ่าแม่น้ำคองโกนะครับ ข้อแนะนำสำหรับตอนที่ไปเที่ยวที่แถวนี้นะครับ ก็คือให้เตรียมยากันยุงไปด้วยนะครับ <laughs> แล้วก็ถ้าเกิดอยากจะไปสำรวจพวกสิ่งมีชีวิตที่อยู่แถบนั้นก็จะเป็นปลาซะส่วนใหญ่ครับ ที่ต่อมานะครับก็จะเป็นเทือกเขาดราเกนสเบิร์กนะครับที่แอฟริกาใต้ครับ โซนนี้นะครับจะเป็น ประเทศแอฟริกาใต้นะครับ จะอยู่ตรงโซนนี้ ที่เที่ยวก็จะเป็นสวนยูคาลัมบ้านะครับ เอาไว้ชมดอกไม้อะไรด้วยต่างๆครับ ส่วนรีสอร์ทที่พักนะครับ ก็จะเป็น Dragon Peak Mountain Resort ครับ ราคา สองพันหนึ่งร้อยเก้าสิบแปด บาทครับ ได้เรตติ้ง เก้าจุดศูนย์ ครับ ความยาวของเทือกเขาดราเกนเบิร์กนะครับ จะมีความยาวอยู่ประมาณ หนึ่งพัน กิโลเมตร ความสูงก็จะอยู่ประมาณ สองพัน ถึง สามพันสี่ร้อยแปดสิบสอง เมตรนั่นเองครับ
<coughs> ต่อมานะครับ ที่ราบลุ่มแม่น้ำไนเจอร์ตามภาพนี้เลยมีความยาวประมาณ สองพันห้าร้อย ไมล์ <coughs> ที่พักที่แนะนำคือนูมโฮเทลเนียมี ค่าห้องพักหนึ่งคืนก็จะมี หนึ่งคืน ใช้ค่าใช้จ่าย เก้าพันหนึ่งร้อยสาม
อย่าขำ
เก้าพันหนึ่งร้อยสาม บาท คะแนนรีวิวส่วนใหญ่เป็น ห้า ดาว มีพร้อมอาหารเช้า มีสระว่ายน้ำให้ มีสวน มีลานกว้าง มีระเบียง มีห้องอาหารไว้สำหรับเบรคฟาสต์ตอนเช้า มีบาร์ให้บริการ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง มี Wi-Fi ฟรี มีบริการรับส่งจากสนามบิน มี room service ให้ บริเวณที่ราบลุ่มแม่น้ำไนเจอร์อยู่ตรงบริเวณแอฟริกาตะวันตก เป็นแม่น้ำที่สายสำคัญบริเวณนั้น เป็นแม่น้ำที่ <laughs> ไหลผ่านประเทศกินี มาลี ไนเจอร์ เบนิน ไนจีเรีย ที่เที่ยวก็จะมีแกรนด์มัสยิดดีอากาเดสเป็นสถานที่สำคัญทางประวัติศาสตร์และของศาสนา ที่เที่ยวที่สองคือสุลต่านพาเลสสถานที่สำคัญทางประวัติศาสตร์ เมืองหลวง อันนี้คือเรายกตัวอย่างมาจากประเทศไนเจอร์ เพราะฉะนั้นเมืองหลวงของประเทศไนเจอร์คือนีอาเม สกุลเงินที่ใช้คือฟรังเซฟา สภาพภูมิอากาศของที่นั่นจะเป็นกึ่งทะเลทรายและป่าดิบชื้น พืชพันธุ์ธรรมชาติจะเป็นเขตอบอุ่นและเขตร้อน สำหรับคนที่ต้องการไปชมสัตว์ป่าตามธรรมชาติจะมีปลาและนกเป็นส่วนใหญ่ ต่อมานะครับคืออ่าวกินีมีพื้นที่ประมาณ สองล้านสามแสนห้าหมื่นตารางกิโลเมตร เป็นส่วนหนึ่งของมหาสมุทรแอตแลนติก จะมีชายฝั่งติดกับประเทศกานา โกดิวัว แคเมอรูน โตโก เบนิน ไนจีเรีย เซาตูเม อิปิกซี อิควาทอเรียกินี ที่เที่ยวคือไอเลสเดโลส เกาะในแอตแลนติก โกนากีแกรนด์มัสยิดคือสถานที่สำคัญทางศาสนาคือตามนี้
ก็ก็ก็ไหนๆนะครับไกด์
อะไร
เกาะในมหาสมุทรแอตแลนติกที่อยู่บริเวณอ่าวกินี
แอตแอตแลนติส
เอ้ยเดี๋ยว
แอตแลน ต่อต่อคุณสถานการณ์ครับ
อยู่ในบริเวณแอตแลนติก ที่พัก ที่พักคือมิเลเนียมสูทค่าค่าห้องต่อหนึ่งคืนคือ เจ็ดพันหกร้อยสามสิบ บาท มีคะแนนรีวิวอยู่ที่ สี่จุดเจ็ด ดาว มีอาหารเช้าให้ มีที่จอดรถฟรี ฟรี high speed Wi-Fi มียิมให้ออกกำลังกาย มีสระว่ายน้ำ แล้วก็ติดชายฝั่ง มีบริการรับส่งที่สนามบิน ในห้องพักมีแอร์ มี room service มีทีวีจอแบน
เย้
ตามคำโฆษณาของเขา มีไมโครเวฟไว้ให้อุ่นอาหารครับ แล้วก็บริเวณนี้มีกระแสน้ำอุ่นไหลผ่านทำให้มีฝนตก แล้วก็มีสภาพภูมิอากาศเป็นรอบๆเป็นป่าดิบชื้นทุ่งหญ้าสวรรณาพืชพันธุ์ธรรมชาติเป็นเขตมรสุมเขตร้อนเขตอบอุ่นครับ
ต่อต่อไปนะครับ สถานที่ที่เที่ยวที่ผมแนะนำของทะเลแดงหรือเรดซีนะครับ จะเป็น เอ่อ แนะนำให้ดูดำน้ำดูปะการังนะครับ เอ่อถ้าเกิดว่าคุณพักเอ้ยเที่ยวเสร็จแล้วนะครับ ต้องการพักผ่อนดูแบบวิวแถวนั้นแบบยามพระอาทิตย์ตกนะครับ แนะนำให้เป็นที่โอ้ชื่อยาวมากครับ มาซาอารามซิตี้นะครับ หรืออยู่อยู่ที่มาโซอารามครับ การเรตติ้งนะครับ หรือการรีวิวแถวนั้นนะครับ เขาบอกว่าเป็นที่ที่ดีมากครับ ถึงกับให้ เก้าจุดแปด เรตติ้งเลยครับ ทำเลดี วิวสวย อาหารดีครับ ผมแนะนำเพราะผมไม่เคยไป เอ้ย ผมเคยไปครับ <laughs> ราคารวมนะครับ คนเดียว สี่พัน บาทครับ รวมภาษีแล้ว สี่พัน กว่าบาท ส่วนถ้ามาหลายกับครอบครัวครับ ก็ประมาณ เจ็ดพัน ครับ รวมภาษีแล้วนะครับ ถ้าเกิดส่วนเลสซีนะครับ สถานที่ที่ทุกคน เอ้ยไม่ใช่ เป็นสถานที่ที่เขามักจะบอกว่ามีโจรสลัดเยอะนะครับ เออเรื่องนั้นก็เป็นเรื่องจริงครับ เพราะว่าสมัยอดีตครับ ก็เป็น เอ้ย สมัยปัจจุบันด้วยนะครับ เป็นทางที่เขาต้องมีขนส่งใช่ไหมครับ ผ่านไปผ่านมา คนแถวนั้นก็เลยแบบหางานเสริมครับโดยการเป็นโจรสลัดครับ พอปล้นเสร็จได้ปืนเขาก็ยิ่งเหิมเกริมครับ ชอบปล้นต่อครับ ก็เลยถ้าไปก็อย่าไปเที่ยวไกลอะไรมากนะครับ ระวังอาจจะเจอโจรสลัดแถวนั้นนะครับ อาจจะโป๊ะเจ๊ะโป๊ะเป๊ะก็ได้ครับ อันตรายครับนี่ฮะเรือสินค้าก็จะประมาณนี้ครับ ก็อาจจะมีโจรสลัดมาแบบลูฟี่
เออสรุปสรุปสรุป
มือยืดครับ
<coughs> สรุปไกด์จะให้ผมไปพักผ่อนหรือจะให้ผมเป็นแสดงเป็นไดฮาร์ดภาคเจ็ดภาคแปดภาคเก้า
อ๋อนี่คือ เออผมแค่ต้องการให้ดูแลตัวเองไว้ก่อนครับเออต่อไปครับคือเกาะมาดากัสการ์ครับ เกาะที่มีการทำหนังมาดากัสการ์ครับ เอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่เป็นแอนิเมชันครับแอนิเมชันก็คือเป็นประเทศมาดากัสการ์เลยนะครับ ตามชื่อเลยนะครับ ที่เที่ยวที่โด่งดังของที่นั่นคือ Aven อ่า Avenue of the Baobabs ครับ ก็จะเป็นบาบาบาเนี่ยจะเป็นต้นไม้
มันพูดดัง
จะเป็นต้นสูงๆครับเอ่อต้นใหญ่มากเป็นน่าจะมีที่นี่ที่เดียวครับ
อืม
ศาสนาส่วนใหญ่ก็จะเป็นนับถือศาสนาคริสต์นะครับ
โอเค
อย่าขัดอย่าขัดที่พักนะครับ ก็แนะนำให้เป็นที่มาดากัสการ์รีสอร์ทแอมบราโวบีชครับ ที่นี่ก็เหมือนกันครับเรตติ้งดีเพราะว่าผมเป็นไกด์หนึ่งศูนย์หนึ่งนะผมรีวิวหลายลูกค้าแล้วเขาก็เชื่อผมเพราะว่าผมชอบหาที่ดีครับ ที่นี่ก็ สี่จุดเก้า
อืม
รีวิวเหมือนกันครับ ราคาก็น่าจะพอได้ครับ ราคา เจ็ดพัน บาทต่อ
อืมอืม
คืนครับ ถ้าหลายคนก็มากกว่า เจ็ดพัน ประมาณหมื่นหนึ่งได้ครับ ประมาณนี้เพราะว่าที่ที่เขาดีอยู่ครับ มีบริการรับเลี้ยงเด็กฟรีครับจะเป็นเด็กน้อยแบบเบาะอะไรก็ได้หมดครับเขามีมีแบบเลี้ยงดูครับ มีเก้าอี้สำหรับเด็กนั่งกินข้าวได้กับครอบครัวโต๊ะใหญ่ครับแผนกต้อนรับ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงครับ ไม่ต้องห่วงครับ แบบแบบเที่ยวเสร็จตีสามมาก็ยังจะมีรับกาแฟดื่มฟรีครับ ไม่ต้องห่วง ที่อยู่ก็จะอยู่ที่โนซี่เบย์ครับ ต่อไปครับ
ต่อไปนะครับเป็นแม่น้ำไนล์นะครับ แม่น้ำไนล์นะครับ เป็นแม่น้ำที่ไหลจากเหนือลงทะเลเมดิเตอร์เรเนียน
สนุกสนุก
ในภาคตะวันออก
เอาเอาเอาตามที่ถนัดเอาตอนนี้เอาตามที่ถนัดก่อน
ในภาคตะวันออกเฉียงเหนือ และเป็นแม่น้ำที่ยาวที่สุดในแอฟริกาเลยนะครับ คือยาวที่สุดเลยนะครับ
เออ
น่าเที่ยวมากเลยนะครับ ส่วนที่เที่ยวที่แนะนำเนี่ยครับ ก็จะมีเป็นหุบเขากษัตริย์อาบูซิมเบล แล้วก็วิหารลักซอร์ครับ โรงแรมที่แนะนำให้พักนะครับ เป็นโรงแรมชื่อ Joy Apartment นะครับ เป็นโรงแรมที่ห่างจากแม่น้ำไนล์แค่ แปดร้อยยี่สิบ เมตรเองนะครับ ใกล้อยู่นะครับ
น้ำท่วมทำไงวะ
ราคาแค่ พันสองร้อย บาทนะครับ แล้วแม่น้ำไนล์นะครับ เป็นแม่น้ำที่ผ่าน สิบเอ็ด ประเทศเลยนะครับ คือยาวมากเลยนะ ผ่านสาธารณรัฐคองโก แทนซาเนีย บุรุนดี รวันดา ยูกันดา เคเคนยา เอธิโอเปีย เอริเทรีย ซูดานใต้ ซูดาน แล้วก็อียิปต์ครับ ต่อไปนะครับ เป็น Great Rift Valley นะครับ Great Rift Valley นะครับ มันเป็นหุบเขารอยเยื่อน รอยเลื่อนขนาดใหญ่นะครับ เป็นรอยแยกยาวนะครับ เป็นหน้าผาที่สูงรอบๆนะครับ ที่เที่ยวนะครับ ที่แนะนำนะครับ เป็นภูเขาลองโกนอตนอตนะครับ เป็นไว้สำหรับดูชมวิวนะครับ และทะเลสาบในซาวานะครับ โรงแรมที่แนะนำนะครับ ชื่อว่าโรงแรมเลคเอเลเมน
ไอ้ท่า
ไชท่าเมนอร์
ชื่อเรือ
ราคา สามพันแปดร้อยสี่สิบเก้า บาทนะครับ อาจจะแพงนิดนึงนะครับ เรตติ้งนะครับ สี่จุดห้า จาก ห้า เลยนะครับ ก็ถือว่าเยอะอยู่นะครับ ผ่านแล้วแถมเทือกเขา
ชอบมันเลย
เอ้ย Great Rift Valley นะครับ ผ่าน สิบเก้า ประเทศนะครับ คือซีเรีย เลบานอน อิสราเอล จอร์แดน เวสต์แบงก์ ผ่านเข้าทะเลแดงด้วยนะครับ คืออียิปต์ ซูดาน เข้าสู่เอริเทรียเอธิโอเปียเคนยา
ไอ้ก็เห็นหลังด้วย
ยูกันดา สาธารณรัฐคองโก รวันดา บุรุนดี
เอามาทุกที่เลย
แทนซาเนีย แซมเบีย มาลาวี โมซัมบิกนะครับ แล้วก็ยาวถึง หกพันเจ็ดร้อยห้าสิบ กิโลเมตร
อ่า
ต่อมานะครับเป็นทะเลทรายซาฮาราครับ ทะเลทรายซาฮารานี่เป็นทะเลทรายที่สำคัญของโลกเลยครับ ตั้งอยู่ทางตะวันตกของแอฟริกา มีพื้นที่แห้งแล้งจำนวนมากครับ ติดกับเทือกเขาแอตลาสและทะเลเมดิเตอร์เรเนียน ทะเลทรายนี้นะครับมีอุณหภูมิสูงและมีวัตถุอินทรีย์ต่ำ มีสัตว์และพืชที่หายากนะครับ ถ้าคุณลูกค้าได้ไปดูนี่ จะจำได้ตลอดชีวิตเลยครับ <laughs> เช่น เช่นกุหลาบแห่งเมืองเยริโคซิสครับ
แบกิว
และทะเลทรายซาฮารานี่ครับ มีชายแดนติดอยู่กับหลายประเทศเลยครับ เช่น แอลจีเรีย ชาด อียิปต์ ลิเบีย โมร็อกโก ไนเจอร์ และซูดานครับ ส่วนการตั้งแคมป์นะครับที่นี่จะมีเป็นทัวร์ทะเลทรายซาฮาราสองวันหนึ่งคืนครับ ราคานะครับ สี่พันหนึ่งร้อย บาท ไฮไลท์ของที่นี่นะครับ คุณลูกค้าจะได้สำรวจทะเลทรายอันยิ่งใหญ่พร้อมกับทัวร์ไกด์ครับ และแวะที่ป่าซีดาในเทือกเขามิดเดิลแอตลาสของโมร็อกโกเพื่อสังเกตและให้อาหารลิงครับ แล้วก็คุณลูกค้าจะได้สัมผัสประสบการณ์อาหารค่ำแสนอร่อย ใต้แสงดาวขี่อูฐและเพลิดเพลินไปกับอาหารอันเย็นสบายของโมร็อกโก แล้วก็จะได้ชมพระอาทิตย์ตกดิน และขึ้นเหนือทะเลทราย
ภาษามือ
แห่งสาฮาราด้วยครับ ต่อไปนะครับเป็นเทือกเขาแอตลาสครับ เทือกเขาแอตลาสคือระบบภูเขาที่ตั้งอยู่ในภูมิภาคตะวันตกเฉียงเหนือของแอฟริกาครับ
โอ้ยนิดนิด
เป็นภูมิภาคของชาวเบอร์เบอร์ มีอาชีพหลักเป็นเกษตรปศุสัตว์การประมง สำหรับคุณลูกค้าที่เป็นสายทำกิจกรรมสันทนาการนี่เหมาะเลยครับ เพราะที่นี่เป็นจุดมุ่งหมายที่เหมาะสมกับนักท่องเที่ยวที่ทำกิจกรรมนี้มากครับ
อีกตัวสาม
สำหรับทัวร์นะครับ ก็จะเป็นทัวร์เทือกเขาแอตลาสพร้อมขี่อูฐครับ ไฮไลท์คือคุณจะได้เดินป่าในอุทยานแห่งชาติพร้อมไกด์ท่องท้องถิ่นในเทือกเขาแอตลาสครับ เรียนรู้วิถีชีวิตของชาวเบอร์เบอร์ และเพลิดเพลินกับอาหารกลางวันอันแสนพิเศษนะครับ แล้วก็คุณจะได้ขี่อูฐและถ่ายภาพสวยๆ ในขณะที่คุณสวมชุดเร่ร่อนครับ
สวมชุดเล่ร่อน
และคุณ
สวมชุดเล่ร่อน
จะได้เพลิดเพลินกับอาหารกลางวันปรุงสุกแบบโฮมเมดกับคนในท้องถิ่นครับ แล้วก็มีสถานที่ท่องเที่ยวอีกที่หนึ่งที่ผมแนะนำนะครับ คือบัตรมันคือสวนมาโจเรลี่ในมาราเกชครับ
มาเอ๊ะมาเอ๊ะ
คุณจะได้ดื่มด่ำไปกับความเงียบสงบของสวน การผสมผสานที่ลงตัวของศิลปะกับธรรมชาติครับ
เชฟป้อมนะ
ค้นพบโอเอซิสที่เงียบสงบและพืชพันธุ์แปลกตาครับ
หึ ค้นพบ
คุณจะได้เดินเล่นในสวนที่มีชีวิตชีวาครับ
เดินไป
และคุณจะได้เพลิดเพลินกับสวนที่รายล้อมไปด้วยไม้พันธุ์หายาก และน้ำพุอันงดงามครับ
เอา
สำหรับวันนี้ไกด์นำเที่ยว หนึ่งศูนย์หนึ่ง ก็ขอจบการแนะนำสถานที่ท่องเที่ยวเพียงเท่านี้ครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
เออขอบขอบคุณในทีมเวิร์กที่ช่วยกันดีนะครับ
เย้อยู่แล้วครับ
อยู่แล้ว
แต่มันจะไร้ประโยชน์เพราะอะไร เพื่อนนำเป็นผู้นำเสนอถูกไหม แต่เธอชี้ไปงานของตัวเอง
กูบอกอยู่กูบอกอยู่ชี้ถูกเลยชี้ถูกดีอะ
<laughs>
เนี่ยต้องชี้ของเขาเนี่ย
แกว่าตอนที่พวกเราทุกคนนำเสนอก็เลยใส่ใจกับเนื้อหาจนลืมใช้ใบงานของตัวเองนั่นแหละถูกไหม
Entertain มากไปหรือเปล่า
เออ แล้วก็กลายว่า
รีบเอียงหันดิ
ใส่ใจกับการอ่านเกินมากเกินไปก็เลยก้มหน้าก้มตาอ่านนะแต่จริงแล้วคือควรเตรียมพร้อมให้ดีกว่านี้นะครับแต่ก็ present ได้สนุกดีนะ
ดื่มอะไรก่อนดื่มอะไร
เดี๋ยวมันกลับ
อ่ะคะแนนโดยรวมใช้ได้ผ่านครับ
ขอบคุณครับ
เอาใบงานมาให้อาจารย์เซ็นชื่อแล้วก็ถ่ายรูปเป็นหลักฐานส่งใน classroom นะครับ
ผมละ
หกโมงครึ่งแล้ว